คุณรู้ไหมครับ บนโลกนี้มีดินแดนอธิปไตยที่สามารถเคลื่อนที่ไปหาศัตรูได้ถึงหน้าบ้าน นี่ไม่ใช่แค่เรือรบ แต่มันคือ Floating Air Base ฐานทัพลอยน้ำที่บรรทุกอำนาจทำลายล้างไว้เต็มพิกัด วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกขุมพลังเรือบรรทุกเครื่องบินของมหาอำนาจโลกในปี 2026 กันครับ
เจ้าแห่งมหาสมุทรต้องยกให้สหรัฐครับ พวกเขาครองเรือพลังงานนิวเคลียร์ถึง 11 ลำ Nimitz Class 10 ลำ ระวางขับน้ำ 100,000 ตัน ยาว 333 เมตร บรรทุกเครื่องบินได้กว่า 80 ลำ GeraldRFord Class ล้ำสุดในโลกด้วยระบบ EMALS ดีดตัวด้วยแม่เหล็กไฟฟ้า ส่งเครื่องบินขึ้นได้เร็วและนิ่มนวลกว่าระบบไอน้ำเดิมถึง 30% ความจำเป็น ใช้คุมจุดยุทธศาสตร์ทั่วโลก และสร้างน่านฟ้าอเมริกาได้ทุกที่ใน 48 ชั่วโมง
ข้ามมาที่รัสเซีย พวกเขาไม่เรียกสิ่งนี้ว่าเรือบรรทุกเครื่องบินเฉยๆ แต่เรียกว่า Heavy Aircraft Cruiser ครับ AdmiralKuznetsov 1 ลำ ระวางขับน้ำ 58,000 ตัน ใช้ทางวิ่งแบบ ski jump ความต่างที่น่ากลัว ขณะที่เรือลำอื่นเน้นให้เครื่องบินไปรบ แต่ลำนี้มีหมัดหนักในตัว มันติดตั้งขีปนาวุธต่อต้านเรือผิวน้ำ P-700 กรานิต ยิงได้เองโดยไม่ต้องรอเครื่องบินขึ้นบิน ความจำเป็นเน้นป้องกันน่านน้ำตัวเอง และคุ้มกันกองเรือดำน้ำนิวเคลียร์
จีนกำลังก้าวกระโดดแบบติดเทอร์โบ ปัจจุบันมี 3 ลำ และกำลังขยับขึ้นไปเทียบชั้นสหรัฐ ลี่โอหนิง และชานตง เรียนรู้เทคโนโลยีจากค่ายรัสเซีย บรรทุกเครื่องบิน J15 Fujian Type 003 ลำล่าสุดหนัก 80,000 ตันบวก ข้ามขั้นไปใช้ระบบดีดตัวแม่เหล็กไฟฟ้าเหมือนเรือชั้นฟอร์ดของอเมริกาแล้ว ความจำเป็น ประกาศศักดาในทะเลจีนใต้ และขยายอิทธิพลสู่มหาสมุทรแปซิฟิก
พันธมิตรลำอื่นก็มีหมัดเด็ดไม่แพ้กัน อังกฤษ Queen Elizabeth ที่ 1 คลาส 2 ลำ 65,000 ตัน ออกแบบมาเพื่อเครื่องบินล่องหน F-35B โดยเฉพาะ ไม่มีทางดีด แต่ใช้ทางวิ่งกระดกแทน ฝรั่งเศส Charles de Gaulle 1 ลำ ลำเดียวในยุโรปที่ใช้พลังงานนิวเคลียร์เหมือนอเมริกา แม้จะเล็กกว่า 42,000 ตัน แต่คล่องตัวสูงมาก อินเดีย วิครานต์คลาส 2 ลำ เพิ่งต่อเรือใช้เองในประเทศสำเร็จ
ทำไมต้องลงทุนลำละหลายแสนล้าน เพราะนี่คือ PowerProjection ที่คุมได้ทั้งน่านฟ้าข่มขวัญศัตรูได้ก่อนรบ และเป็นฐานกู้ภัยยักษ์ยามวิกฤต แม้ปี 2026 โดรนจะมาแรง แต่เรือเหล่านี้คือแม่ข่ายยุคใหม่ ที่จะยังคุมกฎในมหาสมุทรต่อไป